สวัสดีครับผมโค้ชธงครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องส่องพระกับโค้ชธงคลิปนี้เป็นคลิปที่สี่ครับสำหรับการตรวจสอบพระเครื่องจากรูปภาพให้เพื่อนฟรี โดยเพื่อนๆส่งมาทาง ไลน์นี้นะครับ ไอ ดี สุโกกีแล้วก็ทางเราจะมีการตรวจสอบอัดเป็นคลิปและก็ส่งลิงก์ให้เพื่อนๆทุกครั้งนะครับดังนั้นบางท่านเปิดใน ไลน์แล้วเหมือนกับว่ามีการอ่านแล้วทำไมไม่ตอบใจเย็นๆนะครับเราจะมารวบรวมและก็ตอบทีเดียวนะครับโดยวัตถุประสงค์ของการทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพียงเพื่อแบ่งปันองค์ความรู้สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีความถนัดในการพิจารณาพระแท้ไม่แท้ขั้นพื้นฐานนะครับทางเรามีผู้ชำนาญการที่มีประสบการณ์และอยู่ในวงการพระเครื่องมาเกือบ สี่สิบ ปีดังนั้นเพื่อนๆสบายใจได้นะครับเราจะพิจารณาตามองค์ความรู้ที่สะสมมานะครับก็สำหรับวันนี้มีมากมายหลายองค์นะครับแล้วก็เริ่มจะมีมากเพิ่มขึ้นตามลำดับ ก็คิดเหมือนกันนะครับว่าอนาคตจะไหวหรือเปล่ายังไงวันนี้เทปที่สี่มาดูกันครับว่ามีองค์ไหนบ้าง องค์แรกนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองหลวงนะครับอ่านี่หนองหลวงนะหล่อหนองหลวง นะครับ ส่งมาสององค์นะครับพร้อมกันพร้อมกับ ส่งรูปเพิ่มเติมมา ก็สององค์นี้ ยังไม่ดีนะครับอ่าโอเคนะครับ วันนี้พระเครื่องที่ส่งมาเยอะหน่อยนะครับดังนั้นการพิจารณาเนี่ยรายละเอียดอาจจะไม่แจ้งมากนะครับขออนุญาตแจ้งผลเลยแล้วกันนะครับ องค์ต่อไปครับ หลวงพ่อเงินนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้ไม่ดีนะครับมาต่อไปครับ งาสิงสามขวัญนะครับ อันนี้ งาเนี่ยเป็นงาแท้นะครับแต่ ไม่ใช่ของหลวงพ่อเดิมดังนั้นผมขอพิจารณาแบบนี้แล้วกันครับ งาอันนี้เป็นงาแท้นะครับไม่ใช่งาเก๊นะครับแต่ว่า ไม่ใช่ของหลวงพ่อเดิม องค์ต่อไปนะครับ หลวงพ่อเงินผมขัดที่ดำๆออกใส่กรอบห้อยคอครับเนื้อสวยมากไม่รู้แท้หรือเปล่านะครับ ก็พิจารณาจากภาพนะครับองค์นี้แท้นะครับเป็นรุ่นปืนแตกแจกแม่ครัวนะครับก็องค์นี้แท้ครับ หลวงพ่อเพชรครับเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชร องค์นี้ไม่แท้นะครับโอ้มาอีกองค์เอ่ย องค์เดียวนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตานะครับ องค์นี้ยังไม่แท้นะครับอ่าผมขอข้ามแล้วนะครับ โอ้อันนี้มาเป็นชุดเลย ก็ พระปีลานนะครับซุ้มกอ นะครับ พระคงก็ที่ส่งมาทั้งหมดสี่องค์ยังไม่แท้นะครับยังไม่แท้นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์นี้ยังไม่แท้นะครับ หลวงปู่ทวด สององค์นี้อ่าโอเคนะครับ เป็นพระแท้นะครับแต่เป็นพระแท้รุ่นใหม่นะครับเป็นพระแท้รุ่นใหม่นะครับเป็นพระแท้ โอ้อันนี้เยอะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินแท้นะครับแต่เป็นรุ่นใหม่นะครับ ส่วนองค์นี้ก็เป็นรุ่นปืนแตกนะครับองค์นี้แท้นะครับรุ่นปืนแตกนะครับ หลวงพ่อปานคีป้านะครับองค์นี้ไม่แท้นะครับ ไม่แท้ หลวงพ่อพรหม สามสอง มีบทหลังครับโอเค หลวงพ่อพรหมนะครับเป็นพระหล่อฉีดนะครับปีสามสองนะครับองค์นี้แท้นะครับอาจารย์แดงสร้างนะครับ ต่อไปนะครับ หลวงปู่ทวดองค์ที่อยู่ในกรอบองค์นี้ไม่ดีนะครับไม่ดี ส่วนองค์นี้ เป็นพิมพ์พระรอดนะครับเป็นพิมพ์พระรอดแท้นะครับแต่ว่าเป็นยุคหลังนะครับเป็นพระยุคหลังนะครับ ต่อไปนะครับ พระสมเด็จอืมนะครับ บางขุนพรหม เส้นได้นะ กับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็ ทั้งสององค์ยังไม่ดีนะครับอ่ายังไม่แท้ครับ โอเค องค์ต่อไปครับ พระนักปกกุณาดูลนะครับอืมนะครับพระนักปกกรุณาดูลกับ พระเนื้อดินท้าวกุเวนนะครับอืมอันนี้พระท้าวกุเวนนะครับองค์เดียวกัน ทั้งสององค์ยังไม่แท้นะครับยังไม่แท้ครับต่อไปนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดองค์นี้แท้นะครับ อ่า องค์ต่อไปนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านกลักไม้ขีด องค์นี้ยังไม่แท้นะครับ องค์ต่อไปช่วยดูพระองค์นี้ของผมหน่อยแนะนำด้วยครับสวัสดีนะครับ ช่วยแนะนำด้วยครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์หน้าใหญ่พินัยกรรมองค์นี้ยังไม่แท้นะครับ องค์ต่อไปนะครับพระปิดตาปิรันนะครับหายากนะครับพิมพ์นี้นะครับ องค์นี้ยังไม่แท้นะครับยังไม่แท้เป็นงานเก่าประมาณสักสามสิบปีงานฝีมือนะครับ พระกริ่ง เป็นพระกริ่งใบนะครับองค์นี้แท้นะครับแต่ไม่ทราบที่นะครับอายุก็ประมาณสักเก้าสิบปีนะครับประมาณ แปดเก้าสิบ ปีนะครับพระองค์นี้ แท้นะครับ หลวงพ่อทองสุขวัดโพธิ์ทรายทองไม่ดีนะครับยังไม่ดีนะครับ ยังไม่ดีองค์นี้นะครับ สายบุรีรัมย์นะฮะไม่ดีครับองค์นี้ สวัสดีครับโค้ชธงขอส่งพระเช็คสององค์ครับอ่าได้เลยครับ องค์แรกนะครับโอ้โห กิ่งสิทธิโชคนะครับวัดบวรปีสองสี่เก้าห้าองค์นี้จากภาพแท้นะครับจากภาพแท้ครับ ส่วนหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน องค์นี้ยังดูไม่ดีนะครับยังดูไม่ดีครับอ่า องค์ต่อไปนะครับสวัสดีครับโค้ชธงผม เอฟ ซี ครับอยากให้ดูหน่อยครับว่าใช่หลวงปู่ทวดรุ่นไหลจุดปีเก้าเจ็ดไหมครับฝากพิจารณาด้วยครับและยินดีรับคำติชมเพราะเพิ่งได้มาเพราะเพิ่งได้มา ผมอยู่ปัตตานีครับโอ้อยู่วัดช้างให้ด้วยกำลังศึกษาเรื่องพระ ก็ไม่เป็นไรครับยินดีครับ ก็ยังไม่ดีนะครับจากภาพจากภาพผมพิจารณาว่ายังไม่ดีนะครับ องค์ต่อไปนะครับหลวงปู่ทวดอุดเพชรหน้าทั่งนะครับยุคหลังนะครับแท้นะครับไม่ทราบที่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ น่าจะพิมพ์เดียวกันนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับยุคหลังนะครับโรยหลังเม็ดแร่แท้นะครับแต่เป็นพระยุคหลังไม่ทราบที่ครับ แล้วก็องค์นี้ก็เป็น อันนี้หลวงปู่ทวดนะครับอันนี้แท้นะครับไม่ทราบที่เหมือนกัน นะครับ ส่วนองค์นี้ หลวงปู่ทวดพิมพ์วัดพระโคะนะครับองค์นี้ไม่แท้นะครับ องค์องค์นี้ครับองค์นี้ไม่แท้นะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่ง พระหลวงปู่ทวด พิมพ์วัดพระโคะนะครับ องค์นี้แท้นะครับแต่ไม่ทราบที่ครับไม่ทราบว่าออกวัดไหน นะครับ องค์นี้นะครับองค์นี้เป็นพระใหม่นะครับหลวงปู่ทวดนะครับไม่ทราบที่แท้กับองค์นี้นะครับเป็นพระใหม่นะฮะแท้ไม่ทราบที่นะครับส่วน องค์นี้นะฮะองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดปีสองสี่นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับปีสองสี่ สององค์หลังผมพิจารณาจากภาพแล้วไม่แท้นะครับอ่าโอเคนะครับหมดไปนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับการตรวจสอบพระเครื่องผ่านทางไลน์นะครับในในคลิปที่สี่นะครับ ก็ถือว่าส่งมาเยอะมากพอสมควรนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายท่านที่ยังไม่ได้ตรวจนะครับเพราะว่าทยอยส่งเข้ามา เยอะมากๆนะครับเยอะสุดๆเลยครับแต่ยังไงครับก็จะยังคงตรวจสอบให้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับผ่านทางคลิปแบบนี้นะฮะเพื่อให้เพื่อนๆทุกคนศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไปร่วมกันนะครับตาม เจตนารมณ์ของผมแล้วก็อาจารย์ของผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าพระกลุ่มนี้พระประเภทนี้ศึกษาร่วมกันว่าแบบนี้แท้เล่นได้แบบนี้ไม่แท้เล่นไม่ได้นะครับส่วนใครที่ในไลน์มีการเปิดอ่านและยังไม่ได้ตอบนั่นหมายถึงเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวจะรวบรวมมาตอบทีเดียวเลยนะครับผ่านทางแอปแล้วก็สัปดาห์หน้าอาจารย์อีทก็จะมา ทำการไลฟ์สดสอนดูพระเครื่องให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็จะมีการตอบแบบสดๆจะทำการไลฟ์ในวันพุธนะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะชมสดๆก็ตั้งกระดิ่งตั้งเตือนไว้นะครับวันพุธประมาณสองทุ่มครับอาจารย์อีทจะมาไลฟ์สดแบ่งปันความรู้การดูพระเครื่องให้เพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆสามารถตอบสดได้เลยนะครับส่วนองค์ไหนที่ผมยังไม่ได้ตอบผมต้องขออภัยนะครับแล้วก็จะตอบให้ครบทุกองค์นะครับสำหรับผลการเช็คหรือตรวจสอบหรือพิจารณาพระองค์ไหนที่ผมแล้วก็ทีมงานพิจารณาออกไปไม่ถูกต้องผิดพลาดประการใดนะครับผมต้องขออภัยนะครับวัตถุประสงค์เจตนาเราบริสุทธิ์จริงๆนะครับไม่ได้มีวัตถุประสงค์อื่นนะครับเพียงแต่ต้องการแบ่งปันความรู้เท่านั้นนะครับส่วนวันเสาร์อาทิตย์เราจะไม่มีการตรวจสอบพระนะครับจะไม่มีการอัดคลิปมาให้เพื่อนๆแบบนี้ และคลิปที่ห้าสำหรับการตรวจสอบพระเครื่องเราจะมาทำการตรวจสอบอีกทีวันจันทร์และก็จะโพสต์ให้เพื่อนๆในตอนกลางคืนนะครับยังไงเพื่อนๆคนไหนที่ผมยังไม่ได้อ่านหรือว่าถูกข้ามไปส่งมาก่อนหน้านี้แล้วโค้ชธงยังไม่ได้อ่านเดี๋ยวผมจะไปไล่ดูแล้วก็จะทำการตรวจสอบแล้วก็แจ้งผลเพื่อนๆอีกครั้งในวันจันทร์นะครับสำหรับเสาร์อาทิตย์นี้ผมต้องขออนุญาตพักผ่อนนะครับก็สิ่งไหนที่ผมผิดพลาดไปไม่ถูกต้องประการใดผมต้องขออภัยนะครับพบกันอีกครั้งนึงครับสำหรับการตรวจสอบพระในวันจันทร์ครับสวัสดีครับ